มาต่อกันที่ God of War part ที่ สาม กับการเล่นเก็บข้อมูลในรอบที่ สอง นะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู สอง part แรกผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ใน end screen นะครับ เอาละครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างแรกที่ผมได้มาในการสำรวจในครั้งนี้นั้นเกี่ยวข้องกับคนแคระที่มีชื่อว่าอันวารีเบาะแสแรกมาจาก lore marker นะครับ สิ่งประดิษฐ์ของอันวารีที่บรรยายว่า เส้นทางนี้จะนำเจ้าไปยังเหมืองวอลลันเดอร์ ความพยายามอันยิ่งใหญ่ที่เป็นไปได้โดยอันวารี the Alchemist บุตรแห่งอีวาลดีด้วยความปราดเปรื่องเรื่องการสรรสร้าง อันวารีได้เปลี่ยนหินธรรมดาให้กลายเป็นสุดยอดเครื่องมือ ทว่าสิ่งที่เขาเกรงกลัวมากที่สุดก็คือการรุกล้ำเข้าไปมีปัญหากับ The Ancient ซึ่งต่อให้เป็นแบบนั้นความอัจฉริยะของอันวารีก็ทำให้เหล่าคนแคระเข้าสู่ยุคใหม่ เราไม่ใช่คนขุดเหมืองอีกต่อไป แต่ว่าเป็น Master of Iron ผู้สร้างอนาคตด้วยสิ่งประดิษฐ์ ทีนี้ The Ancient นั้นอาจจะหมายถึงเหล่าเทพเจ้าในยุคก่อนที่สถิตอยู่ในเหมืองนะครับ หรืออาจจะหมายถึง Soul Eater ที่เป็นตัวการที่ทำให้เขาและพรรคพวกจบชีวิตลงก็เป็นไปได้ครับ quest ของอันวารีได้เล่าต่อเมื่อเราได้เจอกับบร็อก เขาบอกว่านี่คือเหมืองที่อันวารีประจำการอยู่ แต่ทั้งสองไม่ได้เจอกันมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว หมอนั่นสวมแหวนสีเขียวเอาไว้ในมือ ซึ่งบร็อกอยากให้เราตามหาเพื่อนคนแคระที่อยู่ด้านในครับ โดยก่อนจะเข้าไปบริเวณหน้าทางเข้าถ้ำนั้นระบุข้อความว่า Dead Inside ภายในที่เต็มไปด้วยหายนะคือคำเตือนสำหรับผู้ที่คิดจะล่วงล้ำ
Uh, these runes read death inside.
กระทั่งเมื่อเราเข้าไปสำรวจนะครับ ตัวเอกจะได้เจอกับศพของคนแคระนะตรงนี้ด้วย เอาจริงๆคือตอนเล่นผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ มาเห็นตอนนั่งดู footage ฉะนั้นร่างร่างนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในลูกทีมของอันวารีครับ Soul Eater ปรากฏตัวแต่มันไม่ได้สนใจสองพ่อลูก เฟยเคยเล่าให้ลูกชายของเธอได้ฟังว่า ถ้าโดน Soul Eater ดูดวิญญาณไป คนคนนั้นจะเสมือนถูกดึงออกไปนอกระบบของการเวียนว่ายตายเกิดทันทีครับ จะไม่มีวอลฮาร่าไม่มีเฮลไฮม์ไม่มีชีวิตหลังความตายอีกต่อไป
Oh. Mom made them sound more dangerous than that.
มีเบาะแสเกี่ยวกับแผนที่ซ่อนอยู่ในเหมืองอันนึงด้วยครับ แผนที่ขุมสมบัติอันนี้ใช้ชื่อว่า Dead and Bloated บันทึกเขียนบรรยายว่าโทรลที่สังหารญาติของข้าถูกกำจัดลงแล้ว แต่ว่าการต่อสู้ย่อมต้องแลกมาซึ่งการสูญเสีย ข้าได้ฝังทุกสิ่งเท่าที่ข้ามีไว้ใกล้ๆศพของมัน ครั้งหนึ่งอินกริดกับข้าเคยมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ชายหาดตรงนั้นอยู่บ่อยๆ Treasure Hunter จึงเป็นมินิเกมที่ให้ผู้เล่นได้ค้นหาสมบัตินะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับออกมาจากนอกเหมืองใกล้ๆชายหาดบริเวณที่เราได้เจอกับสปิริตตนสุดท้ายจาก episode ที่แล้วคุณผู้ชมจะเห็นร่าง troll ตัวนั้นกับสมบัติที่ฝังอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเมื่อเปิดดูนะครับมันก็คือ Oblivion Stone ที่ใช้เพิ่ม skill Life Drain ให้กับขวาน Leviathan ฉะนั้นบันทึกอันนี้ก็น่าจะเป็นของคนแคระสองคนที่จบชีวิตลงด้วย troll ตัวนี้ครับ บนร่างของ Soul Eater มีชิ้นส่วนของอันวารีกับแหวนที่ติดอยู่บนนิ้วของเขา นั่นทำให้เราแน่ใจได้ว่าเพื่อนของบล็อกได้จบชีวิตไปแล้วจริงๆ ทีนี้พอได้คำตอบนะครับอาเทอัสก็ชวนกลับนะครับ แต่ทว่าเครโทสที่รู้ว่าลูกของเขากลัว monster ตัวนี้ ก็เลยบอกให้เราลองสู้กับมันดู เพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีเผชิญหน้ากับความกลัว และการมองหาจุดอ่อนของศัตรูที่ย่อมมักจะมีอยู่เสมอ โดยสรุปแล้วเมื่อเอาชนะ monster ตัวนี้ลงได้นะครับเราก็จะได้แหวนกลับคืนมา ในขณะที่การได้เห็นแร่ที่แปลกตาจากในถ้ำก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าแร่เหล่านี้อาจจะถูกพูดถึงหรือว่าใช้เป็นทรัพยากรในการ craft item ในภาคต่อไปของ God of War ก็ได้ครับ เพราะอย่างที่คาดการเอาไว้นะครับว่าสปาร์ทาฟไฮม์คืออาณาจักรที่เครโทสกับอาทริอัสจะได้ไปแวะเวียนในเรื่องราวของแร็กนาร็อกอย่างแน่นอน เกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานนอร์สก็คืออันบารีคือคนแคระที่อาศัยอยู่ใต้น้ำตกครับเขามีพลังในการเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นปลา อันบารีเป็นผู้ครอบครองแหวนวิเศษอันบารินอสที่มีพลังในการช่วยตามหาแร่ทองคำเขาจึงร่ำรวยเพราะพลังของแหวนกระทั่งแหวนวงนี้กับทองที่เขาสะสมมาถูกโลกิขโมยไป เขาเลยสาปคนที่ครอบครองแหวนและทองของเขาให้ต้องพบกับภัยพิบัติโลกิจึงส่งต่อแหวนไปให้กับราชาคนแคระในตอนนั้นนะครับซึ่งแหวนก็ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับจนนำพามาซึ่งการเกิดหายนะหลายอย่างตามมาอันวารินอสก็หายสาบสูญไปในที่สุด ฉะนั้นแหวนต้องคำสาปอันนี้จึงถูกเอามาตีความใหม่เป็น side quest ใน God of War ภาคนี้นั่นเองครับ เอาล่ะจากนั้นผมจะกลับออกมาสู่ Lake of Nine ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ เมื่อ The World Serpent เคลื่อนตัวออกไป มันจึงทำให้น้ำลดระดับลง ผมก็เลยลองกลับไปที่ Witch Cave อีกรอบเพื่อดูว่าเราจะสามารถกลับไปที่บ้านของเฟรย่าได้หรือเปล่า สรุปเมื่อไปถึงก็คือขึ้นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีผลึกสีแดงอันนี้ขวางเอาไว้ สองพ่อลูกจะขึ้นฝั่งที่วิหารของเทีย บล็อกแวะมาต้อนรับเราก่อน เนื่องจากเขาเปิดร้านตีดาบของตัวเองเอาไว้ด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บล็อกยังส่งต่อ Key of Yggdrasil ที่ใช้เปิดประตูมิติไปยังพิกัดตามกิ่งก้านสาขาของ World Tree ให้กับเคโทส มันจึงทำให้เรากลับมาที่ร้านของเขาได้สะดวกสบายขึ้น แต่ก็มีคำเตือนที่แนบมาด้วยนะครับเกี่ยวกับอันตรายถึงชีวิต ถ้าเราออกนอกเส้นทางในระหว่างที่อยู่ในทางวาร์ปทว่าการออกไปนอกเส้นทางก็ถูกเฉลยในตอนหลังว่ามันจะพาเราไปเจอ tower ที่หายไปของโยธันไฮม์ผมจึงไม่แน่ใจว่าบล็อกรู้เรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกหรือเปล่า หรือเขาได้คำเตือนจากเทียว่าให้เก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นความลับ มอสซอกเนีย Ruler of Man and Beast ปรากฏชื่อครั้งแรกใกล้ๆบนชายหาดนะครับ ก่อนเปิดประตูที่ต่อจากวิหารของเทียไปสู่เนินเขา มันเป็นบันทึกของนักล่าคนหนึ่งที่ระบุว่าเขาไปยังอาณาจักรของมอสซอกเนียเพื่อค้นคว้า หากที่นั่นมีวัตถุดิบในการสร้างชุดเกราะ Armor of Legend อยู่จริง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ข้าได้เจอกลับเป็นความตายและโศกนาฏกรรม ข้าจึงทิ้งของบรรณาการเหล่านี้ไว้เป็นความทรงจำสำหรับผู้ที่ต้องทนทุกข์จากการค้นหาความยิ่งใหญ่ของราชาคนแคระมอสซอกเนียเป็น quest เกี่ยวกับมังกรสามตนที่เขาขังเอาไว้ครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ก็จะได้เจอกับราชาคนแคระผู้นี้ในที่สุด ซึ่งผมน่าจะเล่าไปแล้วตอนที่เล่น God of War ในรอบก่อน เอาไว้ผมจะแปะลิงก์เพิ่มเอาไว้ให้ในตอนท้ายวิดีโอนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมจากตำนานนอร์สก็คือมอสซอกเนียนั้นเป็นผู้ปกครองเหล่าคนแคระจริงๆ แถมยังมีระบุเอาไว้ว่า เขาคือคนแคระคนแรกที่ได้รับชีวิตจากร่างกายของอีเมียอีกด้วย ส่วนคนแคระคนที่สองนั้นมีชื่อว่าดูรินยังไงก็ตามมอสซอกเนียกลับถูกตีความใหม่ในเรื่องราวของ God of War ซึ่งผมขอแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากมันจะเชื่อมโยงกับตัวละครอื่นด้วย ไว้จะมาเล่าในช่วงท้ายวิดีโออีกทีนะ ต่อกันที่ซินดรีครับ เราจะได้เจอเขาเมื่อเข้าสู่พื้นที่เนินเขา ซึ่งการได้พูดคุยกับซินดรีก็มีข้อมูลน่าสนใจเยอะมากเลยนะครับ ข้อแรกก็คือเขารู้จักเฟรย่าจากคำสาบานที่ใช้รับประกันกับสองตัวเอกว่าเขานั้นเก่งกว่าบล็อกแน่นอน ทั้งนี้ตลอดการเล่นตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะไม่เห็นฉากที่คนแคระกับเฟรย่าอยู่ในซีนเดียวกันเลยครับข้อที่สองซินดรีกับบล็อกเป็นคนสร้างเลเวซัน Axe ขึ้นมา โดยกรรมวิธีที่เขาบอกกับ อาร์ ที เอส ว่าเขาได้บรรจุคลื่นเสียงกรีดร้องของ Frost Troll เข้าไปกว่า ยี่สิบ ตน เลเวซันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดที่เขาเคยสร้างมาครับซินดรีเล่าต่อว่าเฟย์เป็นคนมาหาสองพี่น้องคนแคระก่อน การได้พูดคุยกันทำให้ซินดรีสัมผัสได้ว่าเฟย์เป็นผู้หญิงที่พิเศษ เธอต้องการปกป้องผู้คน ซินดรีกับบล็อกก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้สร้างอาวุธทรงพลัง ให้กับคนที่จะเอาไปใช้ในทางที่ดีบ้าง เพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าอาวุธอีกชิ้นที่พวกเขาสร้างขึ้นมาก็คือมโยเนียค้อนสายฟ้าของทอนั่นเอง ข้อที่สาม อีทรีคืออีกชื่อหนึ่งของซินดรีที่ระบุเอาไว้ในตำนานนอร์สครับข้อที่สี่เขาบอกว่าเฟย์พูดภาษาพื้นเมืองของชาวคนแคระได้ จากนั้นเขาก็พูดให้เราได้ฟังครับ โดยประโยคดังกล่าวผมไปค้นมามันแปลว่าชายผู้เด็ดเดี่ยวจะเดินไปในเส้นทางของตนเองตามลำพัง
Mathurin sem gengur. Egen vigum hans.
Gengur I.
That's right! That's impressive.
ข้อที่ห้าเขายังช่วยยืนยันด้วยนะครับว่าเวทป้องกันที่เฟรย่าร่ายปกป้องสองพ่อลูกนั้นเป็นเวทมนต์ที่ใช้คุ้มกันอันตรายจริงๆซินดรีมองเห็นมันนะครับแต่ว่าด้วยความรู้ของเขาที่เข้าใจว่าเวทอันนี้จะต้องใช้ปัสสาวะของหมูป่าในการปรุงยาขึ้นมาเขาที่ไม่ชอบสิ่งปฏิกูลอยู่แล้วจึงบอกให้สองตัวเอกลบมันออกไปจะดีกว่า
You can't render that pigment into paintable texture without blending it with boar urine. And is that really better than death?
เอาละครับแล้วก่อนจะไปกันต่อนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตไว้ขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof มีส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก gaming gear พรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ สี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ จุดที่เชื่อมโยงคนแคระหลายๆคนเอาไว้ก็คือ Ivaldi ทั้งนี้การเอ่ยถึงส่วนใหญ่มักจะระบุเอาไว้ว่าเป็น Son of Ivaldi นะครับ หรือว่าบุตรแห่ง Ivaldi นั่นเอง เหมือนกับว่าเหล่าลูกชายของเขามักจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวต่างๆในตำนานนอร์ส ข้อมูลบอกว่า Son of Ivaldi คือกลุ่มคนแคระที่เป็นคนสร้างของสำคัญขึ้นมามากมาย เช่นเรือของเฟรหอกกุงเนียของโอดิน หรือว่าผมสีทองให้กับซิฟ หลังจากที่โลกิแอบไปตัดผมของเธอออกไป Son of Ivaldi จึงเป็นที่โด่งดังในเรื่องการประดิษฐ์สิ่งของนะครับ กระทั่งโลกิไปพนันเชิงท้าทายกับบล็อกกับซินดี้ว่า พวกเขาคงไม่มีทางสร้างไอเทมดีๆได้เทียบเท่า Son of Ivaldi หรอก ทั้งสองจึงรับคำท้าครับ สองพี่น้องช่วยกันสร้างไอเทมต่างๆขึ้นมา เช่นแหวนประจำตัวของโอดิน ค้อนมาโยเนียให้กับทอ ฉะนั้นสุดท้ายแล้วโลกิจึงน่าจะแพ้การท้าทายในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นการเป็นคู่แข่งกันของคนแคระทั้งสองฝั่ง มันจึงย้อนกลับไปที่ช่วงต้นวิดีโอนะครับว่าอันที่จริงแล้วบล็อกกับอันวารีอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างที่เราเข้าใจก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นนอกจากจะเป็นพ่อของอันบารีแล้วนะครับในบันทึกของมอสซอกเนียก็ระบุเอาไว้เหมือนกันว่า ราชาคนนี้ก็เป็นหนึ่งใน Son of Ivaldi ครับ มอสซอกเนียปกครองมนุษย์ทั้งในอาณาจักรเวทการ์ดและโคนันสการ์ดเขาเป็นราชาที่ดีในตอนเริ่ม แต่เมื่อเขาเริ่มฝันเห็นความตายของผู้คน ด้วยเหตุผลบางอย่างมอสซอกเนียจึงผลักดันให้ประชาชนของเขาไล่ล่าสัตว์ร้าย เพราะเชื่อว่ามันจะเป็นทางเดียวที่จะยับยั้งหายนะที่มีลางบอกเหตุจากในฝันของเขาได้ครับ ราชาคนแคระจับมังกรทั้งสามตนเอาไว้เพื่อเก็บเกี่ยว fury หรือว่าพลังความโกรธ เขาสังหารผู้บริสุทธิ์เพื่อเก็บเกี่ยวเสียงกรีดร้อง จากนั้นก็สังหารผู้คนที่ฟื้นกลับมาในสภาพของ Hellwalker กระบวนการเหล่านี้ถูกนำไปสร้างไอเทมที่มีชื่อว่าการเสียสละขั้นสุดโคตรหรือว่า Ultimate Sacrifice เราสามารถใช้มันเพื่อสร้างเกราะในตำนานได้ ฉะนั้นจากบทบันทึกเราจะเห็นว่าคนแคระนั้นมีกรรมวิธีในการผนึกพลังพิเศษเข้าไปในวัตถุที่พวกเขาสร้าง ทั้งเสียงร้องของโทรลที่เอาไว้สร้างขวานเลเวซัน หรือว่าความโกรธของมังกรที่เพิ่งได้เล่าไปครับ กระบวนการเหล่านี้คงมีการพูดถึงอีกแน่ ๆ ใน Ragnarok Ivaldi เองก็อาจจะถูกสานต่อเนื้อเรื่องให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น รวมทั้ง Son of Ivaldi คนอื่นๆ เอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ The Moof ก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวแง่มุมอื่นๆใน God of War มากขึ้นนะครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ